Fortsätt eller? Är du fortsätt göra? อืม อ่าให้เพิ่นเฮ็ดอยู่หั่นต่อสินั่งเบิ่งอยู่นี่ มาลากมาลากมา ก็สิเฮ็ด ให้พี่น้องเบิ่งเออ เออเพิ่นก็ขึ้นแบบนั้นเลยสำบายดีตัวล่ะโอ้ดีดีดี นี่จ้ะพี่น้อง อืม โอ้ ม่วนตัวล่ะเออ อ่ามามา <laughs> นี่น่าเพิ่นว่าเพิ่นชอบเพิ่นชอบปลา <laughs> เพิ่นละชอบปลาเพิ่นว่าโอ้ยเสียงดังเสียงดังหยุดก่อนนะพี่น้องเนาะ ไปไปไป อ้าว varför inte โอเค <laughs> ไม่น่าล่ะเพิ่นว่าบอกว่าเพิ่นชอบป่า เพิ่นชอบทำงานในป่ามันสนุกดีเพิ่นว่า แล้วต่อเบิ่งต่อก็สนุกอยู่แต่ว่าเวลาเฮ็ดนั่นต่อก็บ่สนุกนำ <laughs> ไปจ้ะพี่น้องนำไปเบิ่งเพิ่นสิเฮ็ดจังได วันนี้มาทำงานในป่ากันนะคะ ทำงานในป่ากันมาเบิ่งนำกันเนาะ ทำงานซอยกันกับต่อกับแฟนเด้อจ้า นี่ก็คือแบบว่า อู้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  เพิ่นสิเฮ็ดจังซี่ทุกปีกับพ่อแม่จ้ากับพ่อเพิ่นสิเฮ็ดจังซี่ทุกปี หลังจากเอาไปกองกันไว้แล้วก็สิเอารถอ่ารถแบบว่ารถ รถแท็กตู้อีกบีบแบบหมู่คันใหญ่หมู่ที่เขาลากนะขนไปไว้เฮียนอีกเทื่อหนึ่งจ้ะ อันนี้ก็คือ เอาขึ้นจากอ่ามุมมุมที่แบบว่า รถมันลงมายากจ้ะเนี่ย คือเอาขนไปกองกองกองกันไว้ก่อนจ้ะพี่น้องกองกันไว้ คันขอนใหญ่ขอนเพิ่นว่าขอนน้อยเพิ่นสิเอาทีละยูลิงลากพะนะ ขอนใหญ่เพิ่นสิเอาอันตัวนั้นลากไว้ก่อน เพิ่นจะไปกองไว้ใส่ไปต่อพาน้ำไปเบิ่งจ้ะ ทำงานด้วยกันค่ะ ไปทำงานด้วยกันนะคะพี่น้อง ต่อกะ มาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งจ้าสิได้เบิ่งแบบว่า อ่า ชีวิตชนบทแบบต่อกับแฟนเป็นจั่งใดต่อใส่ต่อใส่เสื้อเสื้อหนัง เสื้อขนหมาจ้ะมื้อนี้ <laughs> หมู่เพิ่นว่าโอ๊ย เธอบ่เธอบ่อันอันยอกกะวารีติเพิ่นว่าหมาป่าเพิ่นว่าหมาป่าอยู่นี่ <laughs> เพิ่นเว้าหยอกกัน <laughs> เพิ่นว่าหมาป่าเอ้ย ก็เฮ็ดกล้องขึ้นสูงอีกก่อนนะจ้ะ กอลิกะแฮ อ๋อก็สิเอาไว้หั่น ตัวเสียมากองไว้นี่ติ สกอสกอลิกะแฮ อ๋ออันนี้เป็นสีนั่นเอา เพิ่นนั่นเพิ่นสีนั่นจะพี่น้องเพิ่นรถ เพิ่นลงจากรถเพิ่นนั่นเลยนั่น ลากเอา สงสัยมันสิไปยาก แต่ว่ามันเพิ่นสิเอากองไว้นี่ โอ้แม่นจ้ะเพิ่นสิเอาออกไปกอง เอากองไว้ไสวะ นี่มื่นดิเนี่ยน้ำแข็งนี่มื่นดิจ้ะเนี่ย รองเท้าต้อมันนี่นี่นี่ มื่นตุยรวยตุยรวยอยู่เนี่ย สงสัยเสียไว้แถวนี้เพราะว่าแถวนี้รถแท็กตู้มาได้
Jag inte köra mer med den.
ฮะ
Det är ett band som är trasigt.
เดนนะ Kan inte köra mer.
Jag får bara köra framåt. Det är ett band här som är på väg att gå av.
อ๋อ โอ้ย เดน มันพังแล้วจ้ะ ขับก็ได้ โอ้ย พังแล้วจ้ะพังแล้วขับบ่ได้ต่อแล้ว เพิ่นจะเอาไปไว้ข้างนอก ต้องซื้อแบบตัวนั้นใส่มาอีกจ้ะพี่น้อง โอ้ย มันละพังแหม มีแต่แนวเสียเงินแท้เนาะเนาะ ตัวยางตัวนั้นมันพังจ้าพี่น้องจ๋าโอ้ยเสียเงินอีกแล้ว เลยสิทำงานบ่ได้อีกละยากอีกละ อ่ะ จังไดก็ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเอา ค่อยๆเฮ็ดไปก็สิได้อยู่ดอก ใจเย็นๆ คำว่ารถเนาะพี่น้องเนาะคำว่ารถมันก็สิเป็นจังซี่ล่ะ ก็สิย่างไปกับแฟนเบิ่งก่อนจ้ะย่างไปกับแฟนก่อน เพิ่นสิเอาไปไว้ไสเพิ่นสิเอาไปไว้ข้างนอกเลยดิเนี่ยไปไว้ข้างนอกเลย คำว่ารถมันก็เป็นจังซี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะก็ มีแต่แนวเสียเงิน นี่ก็ว่าสิเฮ็ดงานมื้อนี้ก็เลยสิบ่ได้เฮ็ดอีกสิเอาไอ้ฟิลายูลิงตัวนั่นลากลองเบิ่งสิจังได ทำงานกันไปจ้า มื้อนี้ก็มาหาทำงานตามปกติทำงาน บ้าน ทำงานในป่าจ้าพี่น้อง มาดูธรรมชาติด้วยกันนะคะ เพลินๆกับต่อเด้อพี่น้องจ๋า เรามาทำงานด้วยกัน ชีวิตของคนบ้านนอกชนบท เอาความสนุกสนานเพลิดเพลินให้พี่น้องเบิ่งว่าการวิถีชีวิตของต้อกับแฟนให้เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะลากไปเพิ่นลาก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 รถไปลากรถไปไว้ใช้ใช้บ้านใช้นั่นจ้ะอู้อากาศดีพี่น้องจ๋ามื้อเช้ามื้อเช้าหิมะตกคักหิมะตกคักมาตอนนี้แดดออกจ้างปังเห็นกวางน้อยสามตัวมื้อเนี่ยพี่น้องเห็นกวางน้อยสามตัวเพิ่นสิจอดไว้นี่มันเนี่ยจ้ะพี่น้อง
Ja.
เยอราเวียดสัมมา
Bara det.
ฮันเยอราเวียดอกโซ
Jag tror det.
อืม Göra, göra bara en eller ที่รัก Om tar denna, inte mycket stycken.
Nej.
Bara en.
Ja.
โอ้แต่ก็บ่หลายอัน Inte flera stycken. อ่ะไปอันนี้ก็สิเอาตัวนี้ลากแต่ว่าตัวนี้มันลากได้ทีละอันไปดูผู้ว่า
Ja, jag måste se så det fungerar först.
เออไปเอาตัวนี้ลากแทนตัวนั้นพังแล้วตัวนี้ลากอีกทีหนึ่งตัวนี้ลากขอน้อยน่าจะได้โอ้ย <laughs> ปูนปูนปูนใต้เขาดูดูลงไปเราเราเราไม่ลงไปด้วยนะต้อไม่ลงไปด้วยต้อจะดูอยู่ตรงนี้ต้อจะพาคุณคุณดูตรงนี้ วันนี้ก็พามาดูกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ มื้อบ้านก็พาไปดูอีกอย่างหนึ่งมื้อนี้ก็ดูอีก ต้อก็จะวนเวียนอยู่กับป่ากับฟืนกับไม้อยู่นี่แหละจ้าพี่น้อง วนเวียนอยู่แต่กับป่านี่แหละจ้า อยู่กับป่าแล้วก็ฟืนไม้อยู่พอซ้ำนี้ล่ะ เพราะว่า ต้อก็สิบ่ได้เข้าบ่ได้เฮ็ดจุดในเมืองปานใดก็สิอยู่วนเวียนแต่ป่าพี่น้องก็หวังว่าพี่น้องสิชอบคลิปของต้อนะจ๊ะว่า อ่าอยู่กับป่าธรรมชาติจีละจ้า หวังว่าพี่น้องชอบคลิปของต้อนะจ๊ะถ้าชอบของต้อก็กดไลค์กดแชร์ให้ต้อหน่อยด้วยจ้า อืมคนนั้นเพิ่นก็ จอดที่ละจอดรถไว้พุ่นแล้วเพิ่นก็ตัดฟืนอยู่พุ่น ฝั่งนั่น เอา นี่เพิ่นก็สิมาลากจากมุมน้ำขึ้นมา นี่สิเพิ่นตัดไว้นะจ๊ะ พื้นที่เพิ่นตัดไว้มื้อนี้เพิ่นก็สิ ลากตัวไหนเอามาเนี่ยสิลากตัวไหนเบิ่งก่อน แถบนี้ต้องลากขึ้นไปไว้ให้หมดเลยจ้า ลากขึ้นไปกองไว้หม่องทางถึงไปเบิดเลย คนนั่นก็ตัดปืนๆอยู่ทางพุ่น วินดูแยบ อันนี้จะง่ายหน่อย ไปทีละอัน <laughs> ดูจ้ะ โอ้ยดีดงๆไป อ่ะขนไป ขนไปขนไปค่ะ ขึ้นเขาไปมุมนั่น ไปค่ะพี่น้องไปเดินเล่นน้ำแข็งกันจ้าให้เพิ่นขนไปเนาะจ้าพี่น้องเนาะเพิ่นขนไปเรื่อยๆส่วนต่อก็สิไปย่างเล่นน้ำแข็งถ่าเนาะจ้ามื้อนี้ต่อก็สิมาเป็นเพื่อนเพิ่นจังซำนี้ล่ะก็เพื่อบ่ให้แฟนเหงาทางคุณเพิ่นก็จอดที่ลาอยู่ลิงเพิ่นไว้พุ่นคันหนึ่งเพิ่นตัดฟืนที่พุ่นคนที่นี่ก็สิจังซี่ล่ะจ้ะมีฟีรายูลิงกันนั่นเพิ่นก็สิพากันขี่เล่นอยู่เฮ็ดเวียกเฮ็ดเอาลากไม้ลากหยังจังซี่แล้วก็เพิ่นก็สิเนี่ยมาขี่เล่นห้อยคนมาเล่นสกีสกูอยู่นี่อยู่ตัวนี่แหมมีคนมาเล่นสกีอยู่นั่นน่ะแม่น้ำอยู่จ้าต่อพาไปย่างเบิ่งเนาะจ้าเนาะมื้อนั้นอันมันลื่นมื้อนี้บ่ลื่นจ้ะเพราะว่ามันมีหิมะอยู่เทิงมีหิมะอยู่บนซะแล้วบ่ลื่นมื้อที่ต่อมามื้อนั้นมันสิลื่นมันบ่มันสิเป็นน้ำแข็งจ้าโอ้ยคนมาเล่นโอ้ยเขาขี่รถเล่นน้ำตัวนี่แหมอือหือมีร่องรอยรถด้วยนะคะคนมาเล่นนะดูสิต่อไปดูพาไปดูค่ะนี่มีรอยรถใหญ่มาด้วยเขาขับรถกันนี่จ้าพี่น้องแต่ก็สิมันขับมือบ้านมือบ้านนี่แหละจ้ะนี่เพราะว่ามือนี่มันบ่แม่นแล้วจ้ะเพราะว่าโอ้ยขับบ้านนี่จ้ะเพราะว่ามือนี่เป็นหิมะมันลงมือเศร้าพี่น้องจ๋างามงามจ้ะพี่น้องอยากให้พี่น้องมาย่างเล่นน้ำต่อเด้เนี่ยสวยงามมากค่ะงามมากพี่น้องเมื่อใดต่อก็มาเล่นแต่แม่น้ำจังซี่ล่ะจ้ะมาย่างเล่นมาเดินเล่นแม่น้ำนี่ห้อยเพิ่นมาขับรถกันวานนี่จ้ะห้อยขับมาขับอันนี้ก็ห้อยเล่นสกีเล่นสกีนี่สกีน้ำแข็งห้อยเพิ่นว่าเล่นสกีน้ำแข็งจ้ะเนี่ยแล้วก็มีห้อยขับรถอยู่น้ำแข็งหนามากจ้ะพี่น้องน้ำแข็งหนามากทางพุ่นแดดออกแดดออกนี่คือแม่น้ำนะคะพี่น้องจ๋าแม่น้ำค่ะแดดออกมันจะเป็นอายเป็นควัน Men det är inte farligt. โอ้ มาแล้วมาแล้วกำลังมา กลับมาอีกแล้ว อีกรอบนึง อ้าวอ้าวไปไหนละไปหากันละอ๋อถอยถอยถอยก้น <laughs>
Ska du åka?
ไหน <laughs> นั่งกับฉันไหมเหรอไม่ว่ะ นั่งกับฉันไหมล่ะ <laughs> ไม่นั่งหรอก <laughs> ดูอย่างนี้ก็สนุกแล้วค่ะ ทำงานไปค่ะ คุณสามี Vad ska jag göra?
Jag får trycka på den här.
Tick på.
Den. Åt det hållet.
Göra bara.
Ja.
Nu.
Ja.
<laughs> เฮ็ด ลวดสลิง ลวดสลิง Är färdig? โอเค
Jag säger till.
Ta två styckenเลย เพิ่นให้ต่อกดอันโตตัวนี้ให้เป็น ลวดสลิง Jag inte åka med dig, du jobbar, du inte behöver inte orolig ที่รัก För jag tycker om ser dig köra. ก็ถ่าเพิ่นอยู่นี่ กลับมาแล้ว แดดแดดแดดอือหือ บ้านหลังสีขาวนั่นกับแฟนต่อกับมามาเฮ็ด อ่า อันทอนให้จ้ะมาเฮ็ดเอ่อเขาเรียกว่าระเบียง คนที่ตัดไม้เต้นแตนอยู่ตอนนี้แหละอืมคนที่มาซอยเพิ่น เฮ็ดอีหยังมาแล้วจ้ะไปต่อไปกด อันนั้นให้เพิ่นต่อก่อน กดลวดสลิงออกให้เพิ่นเพิ่นดึงลวดสลิงต่อก็สิกดให้เพิ่นต่อ พาพี่น้องย่างเบิ่ง ยอยเข้ามาแยบปะได บอกว่าฉันขอฉันมาช่วยเธอ ถ้าขี่รถเหยียบย่ำหลายสิฮากมันก็สิเน่าเปื่อยมันก็ต้นไม้มันก็สิตายเพราะเพิ่นบ่ค่อย ให้ถึงเป็น บ่ขับต้องขับเป็นที่เป็นทางจะรถอะ Ta den här bi bättre än greja. Varför du vill prova den? Du vill prova är första greja eller?
Jag ville pröva och se om han fungerar, men det fungerar inte.
Aha. เพิ่นสิเอาสองทอน Varför inte hämta den greja? อ๋อมัน inte tung. ไม่หนักลากมาเลย Jag kan ticka den.
Total.
Det är, det, det är måste,
Det
ฮะ
Det gick inte bra.
Den är en small. เดี๋ยวต้อต้องแบกอันนี้ไปเดี๋ยวต้อไม่อยากสูญเสีย ไม่อยากสูญเสียฟืน <laughs> ไม่ใช่ เพราะว่าเพิ่นตัดแล้วนะเพิ่นบ่เอาไปบ่ได้นะต้อต้องแบกไปก่อน ฟืนตัวนี้ แบกไปเองซะเลยอึ๊บอึ๊บ <laughs> แบกไปกองไว้หั่น ตอนแรกว่าสิบ่มาซอยสามีพะนะจ๊ะ ว่าจะไม่มาช่วยอ่ะสุดท้ายก็ต้องช่วย <laughs> จะมานั่งดูเฉยๆก็ไม่ได้ สนุกดีค่ะพี่น้อง เรามาทำงานกันอย่างนี้เราก็สนุก นั่งอยู่ในบ้านก็เบื่อเบื่อเซ็งๆถ้าหน้าหนาวนั่งอยู่ในบ้านมันสิเบื่อจ้ะ ก็มีแต่ทำกับข้าวกินกันแล้วก็นั่งดูทีวี ถ้าเรามาอย่างนี้เราก็ได้ ทำไปนู่นไอ้นี่ ก็มีความสุขดีเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวตอนสิไป หาซอยเพิ่นอยู่ฝั่งข้างล่างอีกก่อนเนาะพี่น้อง ให้เพิ่นลากให้มันแล้วมื้อนี้บ่ต้องเป็นห่วง เพิ่นกังวลนะจ้ะ เพิ่นกังวลว่า ต่อต่อสิเบื่อเพิ่นก็เลยแบบว่า บอกว่าไปไปทำงานต่อ ต่อบ่ได้เบื่อดิต่อชอบคือกัน บอกต่อก็อยากให้เพิ่นเฮ็ดให้มันแล้ว เพราะว่า เฮ็ดแล้วจุดนี้แล้วเพิ่นก็สิได้ไปขนไปไว้บ้านอีกเที่ยนึงมาเอาจากกองนี่ไปขนไว้บ้านอีกเที่ยนึง แล้วเพิ่นสิได้ทำงานเพิ่นบ่ได้ต้องเป็นห่วงนะจ้ะ ก็จะได้ทำงานตัวเองไม่ต้องห่วง บ่ได้ห่วงหน้าห่วงหลัง บางทีอาทิตย์หน้าต่อก็สิมีธุระไปอย่างอื่นอีกนะ บางทีก็อยากจะพักผ่อนไปแบบอื่นอีกก็มีเป็นเป็นไปได้ มารอแกอยู่ตรงนี้ก่อน มารออยู่ตรงนี้มาช่วยตรงนี้ก่อน คลิปนี้ ต้อก็พา พี่น้องมาเบิ่งการทำงานของต้อกับแฟนที่ตัดฟืนแล้วไว้แล้วก็เอ่อตัดฟืนไว้แล้วก็มาขนต่อใส่ฟิลายูลิงมาขนลากต่อจ้ะลากไปกองกันไว้แล้วก็สิเอารถแท็กตู้ เอารถแท็กตู้มาขนไปไปที่บ้านอีกเทียนึงเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ กะคลิปนี้ต้อก็เอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะพี่น้องเจอกันคลิปหน้านะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ต้อด้วยนะคะสวัสดีค่ะ